อายุ ยี่สิบสี่ ซื้อรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ รับเป็นเงินสดด้วยนะคะ วันนี้ก็มารับรถแล้ว พบกับเซฟพี่เบียร์เช่นเคยนะคะ ทุกคนวันนี้พี่เบียร์นะคะ มีส่งมอบรถ Fortuner คันที่จอดอยู่ทางด้านหลัง เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับเจ้าของรถคันนี้กันค่ะ สวัสดีค่ะคุณแป๊ก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณพงศพักนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำนิดนึงนะคะ เจ้าของรถคันนี้นะคะ อายุ ยี่สิบสี่ ซื้อรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ รับเป็นเงินสดด้วยนะคะ วันนี้ก็มารับรถแล้ว อยากสอบถามความรู้สึกนิดนึงค่ะว่าดีใจไหมคะ
ดีใจครับดีใจมาก
ดีใจเนาะ ดีใจมากนะคะ แล้วก็ระยะเวลาที่ใช้ในการทำไฟแนนซ์รถคันนี้นานไหมคะ
ไม่ ไม่นานครับ
ไม่นานเนอะ แล้วพี่เบียร์ดูแลช่วยเหลือทำไฟแนนซ์ดีไหมคะ
ดูแลดี ดูแลดี ดันเต็มที่
ดันเต็มที่นะคะช่วยจนได้รถคันนี้
ครับผม ช่วยกันได้รถมา <chuckles>
จะได้รถคันนี้นะคะ
ครับผม
โอเคค่ะ รบกวนคุณพงศพักช่วยบอกเพื่อนๆหน่อยค่ะ ว่าสำหรับใครที่มีความฝันแล้วก็อายุ ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ เหมือนอย่างละเหมือนอย่างคุณพงศพักแล้วอยากได้รถคันนี้ช่วยแนะนำเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ก็ ถ้าอยากได้รถให้มาที่เต็นท์เฮียยุทธเลยครับ ดูแลดีบริการดี ดันทุกเคสครับ
ได้ค่ะ
การันตีได้
อ่าขอบคุณมากๆเลยไงก็พี่ขออวยพรให้คุณพงศพักใช้รถคันนี้อย่างมีความสุขเดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย
ครับผม ครับ
ทุกๆเส้นทางเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานด้วยนะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ